ถึงกับผวาเมื่อมิจฉาชีพอัปเกรดการ hack รูปแบบใหม่ โอนเงินโดยไม่ผ่านแอปธนาคาร ขอต้อนรับเข้าสู่ neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง neotech thailand ก็จะมาอัปเดตการพัฒนาของมิจฉาชีพนะครับ ในการดูดเงินเรานะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงและเราควรระวังเป็นอย่างยิ่ง โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการเปิดเผยกลโกงของมิจฉาชีพ ที่พัฒนาถึงขั้นที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันธนาคาร เพียงแค่ได้เลขบัญชีของเราก็สามารถโอนเงินออกจากบัญชีของเราได้ ซึ่งมิจฉาชีพจะเขียนโค้ดโปรแกรมขึ้นมา และ hack แอปพลิเคชันของธนาคารเอง โดยไม่ต้องมีการตรวจสอบยืนยันตัวตน หรือไม่ต้องมีการสแกนใบหน้าหรือสแกนลายนิ้วมือ ก็สามารถนำเงินออกจากบัญชีของเราได้ โดยใช้ เอ พี ไอ bypass สาธิตวิธีการใช้โปรแกรม ซึ่งโปรแกรมที่พัฒนานะครับจะมีอยู่ สอง รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือ วิธีการโอนเงินผ่านระบบเบราว์เซอร์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องเข้าแอปพลิเคชันธนาคาร ซึ่งหากรู้ข้อมูลบัญชีธนาคารนะครับก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลย ระบบจะส่งหมายเลข โอ ที พี ไปยังเบอร์โทรศัพท์ หลังจากกรอกหมายเลข โอ ที พี แล้วนะครับ ก็สามารถกดโอนเงินได้ ผ่านระบบเบราว์เซอร์ที่ควบคุมโดยมิจฉาชีพ ส่วนอีกระบบก็คือโปรแกรมที่สามารถเข้าไปแก้ไขโค้ดของแอปพลิเคชันธนาคาร ให้ยกเลิกเงื่อนไขการสแกนใบหน้า การยืนยันตัวตนหรือสแกนลายนิ้วมือ เมื่อมีการโอนเงินจำนวนมากกว่า ห้าหมื่น บาท สำหรับบัญชีที่มีการผูกกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่ามีการล็อก PIN ไว้ ทางแฮกเกอร์นะครับสามารถแก้ไขข้อมูลผูกใหม่ได้ ซึ่ง key สำคัญนะครับของการ hack นี้นั่นก็คือเลขบัญชีธนาคารนั่นเองครับ ส่วนการ hack แบบนี้นะครับทางแฮกเกอร์บอกว่าทำได้กับโทรศัพท์ระบบ Android เท่านั้น ยังไม่สามารถพัฒนาจน hack ในระบบ iOS ได้
มันสามารถโอนเงินโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดแอป ก็คือสามารถใช้ในเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยครับ ก็คือ
มีข้อดียังไง
มีข้อดีก็คือมันสะดวกรวดเร็ว ซึ่ง อ่ามันเป็นที่น่าสนใจของพวกแก๊งมิจฉาชีพอย่างเงี้ย มันสามารถทำให้โอนเงินรวดเร็ว ไปบัญชีอื่น
มี
เยอะๆทีละเยอะๆครับ
แล้วรวมหมายถึงอ่าหลังบ้านเว็บพนันด้วยไหม
ใช่ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวสาธิตให้ดูหน่อยครับ
โอเคครับ อ่าเราจะต้องมีข้อมูลบัญชี เว็บอ่าข้อมูลบัญชีของเจ้าของบัญชีธนาคารสีม่วงนะครับ อันนี้ผมจะใช้ธนาคารตัวเองทดสอบนะครับ หนึ่งสี่หกศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สองสอง แปดศูนย์สามศูนย์ เดือน วันที่ศูนย์ แปด วันที่ยี่สิบเอ็ด ปีหนึ่งเก้าเก้าห้าก็กดถัดไปนะครับ ก็มันจะขึ้นให้เลือกเบอร์นะครับ เราก็เบอร์ที่เชื่อมธนาคารแล้วก็กดถัดไปเลยครับ ทีเนี้ยก็จะมี โอ ที พี ส่งไปที่เบอร์ที่เราเชื่อมไว้กับธนาคารนะครับ ผมก็จะกรอก โอ ที พี ลงไป หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งศูนย์สาม แล้วก็ส่วนนี้นะครับ เราก็ใส่พินที่เราตั้งไว้กับธนาคารนะครับหนึ่งเจ็ด
สำหรับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ออกมาแก้ข่าวโดยระบุว่ากรณีดังกล่าวนะครับเป็นเคสเก่าเจ้าหน้าที่เพิ่งนำมาแถลงเมื่อไม่นานมานี้เป็นการขยายผลการจับกุมนะครับซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้แก้ไขระบบแล้วไม่สามารถ hack ได้อีกทั้งยังมีการยืนยันนะครับว่าธนาคารเนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยสูงและต้องกลับไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเพราะเหตุใดจึงนำมาแถลงในวันนี้แต่หากเราเข้าไปดูในเพจของตำรวจไซเบอร์นะครับจะเห็นได้ว่าเพิ่งมีการไลฟ์สดแถลงไปเมื่อ สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาอาจจะเลยกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าผมตัดต่อคลิปนะครับใช้เวลานิดนึงเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน